หุ่นยนต์ถูพื้น iGGOO เนี่ยจะใช้งานง่ายมากครับ เราเพียงแค่แปะแผ่นสำหรับเช็ดพื้นลงไป อย่างนี้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็จะมีปุ่มเพียงแค่ 2 ปุ่ม ก็คือว่าปุ่มทำงาน 30 นาที กับปุ่มทำงาน 15 นาที ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับชาร์จครับ เดี๋ยวผมลองกดดูได้เลย เริ่มจากทำงาน 15 นาทีก่อน เปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆของมันเอง ตัวนี้เป็นการทำความสะอาด โดยที่มันจะหมุนแล้วก็แรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเรากด มันจะลอดผ่านโต๊ะเก้าอี้ไปเรื่อยๆของมันเองครับ